ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชีวิตล่าสุด จุ๋ง ไพจิตร สุดท้อใช้ชีวิตในเยอรมัน ชีวิตล่าสุด จุ๋ง ไพจิตร ใช้ชีวิตที่ต่างแดน จุ๋ง ไพจิตร เผยลด สิบแปด กิโล ยิ่งช่วงเวลานี้ยิ่งลำบากไปหาหมอก็ต้องทน ทั้งนี้ เฟซบุ๊ก จุ๋ง ไพจิตร นางไพจิตร อักษรณรงค์ อดีตนักร้องดังโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ว่า สวัสดีค่ะ มีหลายคนที่คิดถึงและห่วงใยเราทั้งสอง โดยเฉพาะจะถามกันมาเยอะมากถึงเรื่องของพี่วิสาว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ซึ่งจุ๋งไม่สามารถที่จะเขียนตอบได้ครบทุกคน เลยขอมาอธิบายถึงพี่วิสาให้รับรู้พร้อมกันตามนี้นะคะ พี่วิสาพยายามออกกำลังกาย ทานอาหารครบสามมื้อ แต่ตัวกลับลดลงจนใจหายจาก เจ็ดสิบแปด ตอนนี้เหลือ หกสิบ ปัจจุบันพักอาศัยอยู่ในเมืองโคโลน เยอรมนี ต้องเผชิญกับการรักษาที่ยากลำบาก และยังใช้ชีวิตร่วมกับไพจิตร อักษรณรงค์ ภรรยาไม่ได้ออกไปไหน เพราะยังรอคอยสถานภาพ ต่อมาทีมข่าวได้ประสานไปยังแหล่งข่าวที่ใกล้ชิด ที่เคยร่วมงานกับวิสาคันทัพ และไพจิตร อักษรณรงค์ พร้อมตอบข้อสงสัยในการขอความช่วยเหลือ อยู่ที่ไหนก็คงไม่สุขใจเท่าบ้านเกิดเรา ยิ่งคุณวิสามีอายุที่เยอะแล้ว ต้องพักอาศัยรายล้อมด้วยสังคมที่คนที่ไม่รู้จัก มันทำให้จิตใจแย่เข้าไปอีก สังคมต่างแดนมันหนักมาก พวกเราเข้าใจดี และไม่เคยทอดทิ้ง มีอะไรก็ประสานมาทางคุณวิสา สนิทที่สุดในเมืองไทย เชื่อว่าการขอความช่วยเหลือถึงกันหมด และเราจะยื่นมือเข้าไปทันทีเหมือนทุกครั้ง ในฐานะมิตรสหาย และคนไทยด้วยกัน พร้อมยังบอกว่าพี่วิสาฝากขอบคุณกำลังใจทุกความห่วงใยที่ส่งมาให้เราทั้งสอง วันนี้จุ๋งเลยทำเมนูพิเศษสเต็กปลาแซลมอนกับซุปหน่อไม้ฝรั่งต้อนรับกลับบ้านค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ